อาชีพนักการทูตหนึ่งในอาชีพที่มีรายได้หลักแสนตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบหก เป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย ทำไมนักการทูตถึงรวยครับเพราะอะไรครับเงินเดือนของนักการทูตเนี่ยไม่เยอะครับถ้าน้องเนี่ยเริ่มเป็นนักการทูตใช่ปะที่ระดับแรกเนี่ยเออเป็นระดับปฏิบัติการเนี่ยเงินเดือนน้องจะได้ประมาณหมื่นห้าหมื่นหกแต่ว่าทำไมนักการทูตถึงรวยเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะให้น้องเนี่ยประจำอยู่ในสถานทูตหรือว่ากรมกองต่างๆในประเทศไทยครับก่อนสี่ปีครับสี่ปีนี้นะน้องจะได้เงินเดือนหมื่นห้าหมื่นหกครับน้องจะไม่มีอะไรแดก <laughs> เออเพราะข้าวในกรุงเทพเนี่ยเออมาราคาจานละหกเจ็ดสิบครับน้องจะไม่มีเงินเหลืออะไรเลยครับแต่ว่าในปีที่ห้าเนี่ย <laughs> เขาจะส่งน้องเนี่ยไปประจำการที่สถานทูตต่างประเทศครับเออซึ่งน้องจะเริ่มรวยในปีที่ห้านะครับเพราะอะไร มันจะมีเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่น้องเนี่ยไปประจำอยู่ต่างประเทศครับน้องอั๋นหรือเรียกตัวย่อว่าพอขอตอครับถ้าน้องเป็นทูตอ่าไปที่ไปประจำอยู่ที่ประเทศอเมริกาเดี๋ยวน้องจะได้เงินพอขอต่อเดี๋ยวแสนกว่าบาทครับ น้องเอาเงินแสนเนี่ยบวกกับฐานเงินเดือนน้องที่หมื่นห้าหมื่นหกเนี่ยได้เท่าไหร่ครับน้องก็จะกลายเป็นคนรวยเนี่ยตั้งแต่ตอนน้องอายุยี่สิบหกครับน้องอั๋นถ้าน้องจบป.ตรีที่อายุยี่สิบเอ็ดเหมือนพี่นะซึ่งอาชีพในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <laughs> ตอนอายุยี่สิบหกน้องเงินเดือนถึงหลักแสนไหมครับไม่ถึงครับ บางคนยังได้ห้าหมื่นอยู่เลยครับ <laughs> น้องทำงานให้ตายหายังไงก็ไม่ได้ถึงแสนครับน้อง ตอนอายุยี่สิบหกอ่ะ ทีนี้เนี่ยเราจะเป็นนักการทูตเดี๋ยวต้องจบอะไรครับน้องอาร์ตหลายคนเนี่ยคิดว่าเป็นนักการทูตเนี่ยเออเราเรียนรัฐศาสตร์เออความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือเปล่าครับคำตอบคือใช่ครับแต่มันไม่ใช่แค่คณะนี้คณะเดียวครับ เออน้องจะเรียนคณะอักษรศาสตร์อย่างนี้ก็ได้ครับเอกภาษาที่น้องเนี่ยอยากจะไปประจำการที่สถานทูตที่นั่นครับ เออเช่นพวกเอกฝรั่งเศสศิลป์ฝรั่งเศสอย่างนี้ครับหรือเอเชียศึกษาครับ ถ้าน้องอยากไปเป็นทูตที่ประเทศฝรั่งเศสนี้ครับ หรือบางคนอาจจะเรียนคณะนิติก็ได้ครับไปสายกฎหมายครับ เออเช่นกฎหมายการค้ากฎกฎหมายการลงทุนระหว่างประเทศอย่างนี้ก็ได้ครับเป็นทูตได้เหมือนกัน หรือคนที่จบคณะบริหารธุรกิจระหว่างประเทศอย่างนี้ก็ได้ครับ เอ่อ international business ครับ แล้วค่อยไปเรียนภาษาของประเทศปลายทางที่น้องจะไปเอา เอ่อทีนี้เนี่ยนักการทูตเนี่ยทำงานได้ที่ไหนบ้างครับ ใน เอ่อภายใต้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยมันจะมีกรมกองต่างๆดังนี้ครับน้องเออเช่นในสถานทูตแต่ละประเทศครับน้องก็จะเป็นนักการทูตปฏิบัติการครับหรือเลเลขานุการโทพวกนี้ครับ หรือกรมกองพวกกรมสนธิสัญญาและกฎหมายครับ เอ่อซึ่งเขามักจะรับคนที่จบนิติศาสตร์ครับน้อง คือช่วยท่านปลัดเนี่ยกรองงานด้านกฎหมายครับระหว่างระหว่างประเทศครับ เอออันนี้เป็นงานของตำแหน่งสูงๆครับ หรือน้องจะไปอยู่กรมพิธีการทูตครับเวลามีแขกบ้านแขกเมืองเนี่ย เออมาเยี่ยมประเทศไทยเนี่ยน้องเนี่ยต้องต้อนรับเขานะครับเออเจ้าชายอาหรับอย่างนี้ครับน้อง เออต้องดูแลเรื่องพิธีการครับพาเขาไปไปไป entertain ครับ เออต้อนรับแขกครับน้อง หรือน้องจะไปอยู่กรมการกงสุลก็ได้เออกรมการกงสุลทำอะไรเป็นเป็นที่ที่น้องเนี่ยไปทำพาสพาสปอร์ตครับ เออหรือหนังสือเดินทางครับซึ่งอีกหน้าที่ของกรมการกงสุลเนี่ยคือว่า เขาคอยประสานครับหรืออำนวยความสะดวกให้สถานทูตหรือสถานกงสุล เออในการช่วยเหลือคนไทยในต่างประเทศครับน้อง เออเวลามีแผ่นดินไหวในต่างประเทศอย่างเงี้ยเออหรือมีภัยพิบัติเนี่ยเขาก็จะประสานพวกนี้ครับ ส่งตัวคนไทยกลับบ้านครับน้อง เออน้องจะเป็นนักการทูตที่นั่นก็ได้ครับ หรือน้องจะไปทำงานที่กรมสารนิเทศครับ เออกรมสารนิเทศคืออะไรครับคือกรมที่ทำซอฟต์พาวเวอร์ <laughs> เออส่งเสริมกิจกรรมทางวัฒนธรรมครับเผยแพร่ภาพลักษณ์ของไทยครับ เออเหมือนลิซ่าครับที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเกาหลี <laughs> แล้วไทยเนี่ยบอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยครับน้องอัน <laughs> เออหรือพวกโกโฆษกกระทรวงต่างประเทศครับกรมสารนิเทศ หรือมันจะมีกรมที่เรียกว่ากรมเอเชียใต้ครับตะวันออกกลางและแอฟริกาครับ เออคือเป็นกรมที่แบ่งเอองานการทูตเดี๋ยวไปตาม ภูมิประเทศครับน้อง เออเป็นสื่อกลางในการติดต่อรัฐบาลไทยครับกับประเทศในภูมิภาคพวกนี้ หรือกรมเอเชียตะวันออกครับเออคล้ายๆกัน หรือเป็นกรมองค์การระหว่างประเทศพวกนี้ <laughs> ทีนี้เนี่ยเราจะเป็นนักการทูตเนี่ยเราต้องสอบอะไรครับก็สอบกพครับ สอบกพเนี่ยตั้งแต่ภาคกขคเลยครับกพภาคกเนี่ยก็จะมีข้อสอบความรู้ทั่วไปร้อยข้อนะครับและภาษาอังกฤษอีกร้อยข้อครับ เออเป็นความรู้รอบตัวครับ เออแล้วก็สอบกพภาคขอครับเป็นข้อสอบภาษาต่างประเทศครับ และความรู้เฉพาะด้านการทูตครับน้องเออจะเริ่มลงลึกแล้วครับ พอผ่านก็ไปสอบสัมภาษณ์ในภาคคอครับ สอบสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะให้น้องเนี่ยโชว์ตัวตนของตัวเองครับ เออไม่ใช่สัมภาษณ์แบบฝ่ายบุคคลโง่ๆ <laughs> เออที่เป็นคำถามที่เตรียมมาจากบ้านได้เขาไม่ถามครับ เขาจะถามคำถามเชิงวิเคราะห์ครับ เออว่าดูเพื่อดูว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีความประนีประนอมกับคนอื่นหรือเปล่า เออรับฟังความเห็นของคนอื่นหรือเปล่าเออทีนี้เนี่ยเรื่องรายได้และความก้าวหน้าครับอย่างที่บอกครับ น้องจะเริ่มรวยในตอนที่น้องอายุยี่สิบหกครับน้องหรืออายุงานปีที่ห้าครับ เอ่อคนที่เป็นทูตเนี่ย พอไปได้ไปประจำต่างประเทศสี่ปีใช่ไหมน้องก็ต้องกลับมาที่ประเทศไทยอีกสักพักครับ แล้วเขาจะส่งน้องเนี่ยไปประจำที่ประเทศอื่นๆต่อเนื่องไปอีกสี่ปีวนลูปไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ นักการทูตเนี่ยเหมาะสำหรับคนโสด <laughs> เพราะถ้าน้องมีลูกเมียแล้วเนี่ยน้องอาจจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ครับ เพราะน้องต้องบอกให้เมียของน้องเนี่ยบินย้ายไปตามประเทศที่น้องไปประจำครับ แล้วเวลาแม่งไปประจำเนี่ยยาวสี่ปีครับน้อง ถ้าใครแต่งงานแล้วเนี่ยมีโอกาสเลิกกับเมียสูงครับถ้าเมียเนี่ยไม่ยอมย้ายตามประเทศที่น้องไปนะครับ เออจิ๊บหายเลยครับน้องซึ่งคนที่ชอบเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยและเห็นอะไรใหม่ๆครับเออคนที่ชอบ พูดคุยกับคนครับน้อง เออจะทำงานพวกนี้ได้ดีครับคนประนีประนอมครับน้องก็มีโอกาสเลื่อนตำแหน่งเป็นทูตเอกครับเป็นเอกอัครราชทูตครับน้องไทยประจำประเทศนั้นๆครับ รวยยับเลยครับเออกิ๊กกี้ <laughs> กิ๊กกี้กิ๊กกี้กิ๊กกี้กิ๊ก เอออยากได้เสื้อกิกกี้เหมือนพี่เนี่ยซื้อเออเข้าไปในตะกร้าหน้าช่องแล้วคลิกซื้อได้เลยครับน้องปันเสื้อตัวนี้ราคาสี่สิบเจ็ดบาทครับ